สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปบินกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะบินไปที่ไหนนะคะ วันนี้ค่ะ เรามาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ Terminal สองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินทางในประเทศนะคะ วันนี้เราจะเดินทางเป็นผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะคะ เราจะไปจังหวัดน่านกันค่ะ วันนี้เราจะไปน่านกันอีกแล้วนะคะ เห็นท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้ไม่ได้เป็นตอนกลางคืนนะคะ แต่เป็นเช้าตรู่ค่ะ วันนี้เราจะเป็น flight แรกเลยค่ะ ที่เราจะเดินทางไปจังหวัดน่านกับสายการบินไทย AIRASIA นะคะ นี่ค่ะ วันนี้คุณผู้ชายก็มาส่งที่ประตู สิบเอ็ด นะคะ เดินทางคนเดียวค่ะวันนี้ ก็มาเจอนี่ค่ะ ตรงป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศค่ะ เข้าประตู สิบเอ็ด มาจะเจอประตูนี้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ สามารถเช็คอินออนไลน์ก็ได้ค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันของเขานะคะ หรือว่าจะมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ หากใครจำเป็นต้องโหลดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็จะได้โหลดกระเป๋าเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเนี่ยค่ะ เอาขึ้นเครื่องไป carry on ก็สามารถพกสัมภาระขึ้นเครื่องได้ฟรี เจ็ด กิโลนะคะ เมื่อเราทำการเช็คอินหรือว่าโหลดกระเป๋าที่เคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปด้านใน gate กันค่ะ โดยสังเกตจากป้ายตัวหนังสือใหญ่ๆนี้นะคะ ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะคะ เราเดินตรงไปตรงนี้แล้วเราจะต้องเข้าไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจ boarding pass แล้วก็บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะคะ โซน โซนด้านซ้ายนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกนะคะ ว่าใครเดินทางเข้าไปข้างในนี้นะ ใครมีแก้วกาแฟหรือว่าขวดที่มีน้ำดื่มอะค่ะ ให้ทานให้หมดก่อนเข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเดินตามป้ายนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ อันนี้ก็เป็น boarding pass ของเรานะคะ เราใช้ออนไลน์เนาะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ มันก็จะบอกเวลา boarding แล้วก็เวลาขึ้นเครื่องนะคะ เวลาแบบเครื่องที่จะบินเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพอเราผ่าน security เข้ามาแล้วนะคะ เราก็มาหา gate ของเราค่ะ ในใบ boarding pass ก็จะบอกนะคะว่า gate เราคือ gate เท่าไหร่ อย่างของเราเนี่ย gate ห้าสิบสี่นะคะ เราก็เดินตามป้ายเลยค่ะ พอเราออกตมมาใช่ไหมคะ ตรง security มันก็จะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เราก็มองหาตัวเลขของเราเลยค่ะว่าไอ้ gate ของเราจะอยู่โซนไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นของเราก็จะเป็น gate ห้าสิบสี่ ใช่ไหม ก็เดินตามทางเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ข้างในก็จะมีของขายค่ะ ดิวตี้ฟรี อาหารเครื่องดื่มกาแฟนะคะ มีหมดเนาะ ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลือกทานได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ วันนี้เป็น flight แรกของวันเลยนะคะ เจ็ดโมงครึ่งค่ะ โดยเวลาในการเดินทางเนี่ย เขาก็จะแจ้งไว้ว่า หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ เราก็จะมาดูว่าตรงเวลาไหม เลทหรือเปล่าเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เดินตะลอกตอกแตกของเรามาเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางก็มีวิวให้ดูค่ะ มันจะเป็นโซนกระจกเนาะ มันก็จะมีแบบ อ่า วิวเครื่องบินกำลังขึ้นกำลังลง ก็สามารถมองดูได้นะคะ ถ้าเรายังพอมีเวลาเนาะ นี่ค่ะ เดินมาถึงแล้วค่ะ เกตห้าสิบสี่นะคะ นี่ เราก็นั่งรอสักครู่ค่ะ เรามาถึงแล้วเนาะ เราก็หาเก้าอี้นั่งรอค่ะ พอถึงเวลาเรียกขึ้นเครื่องนะคะ เจ้าหน้าที่ของ AirAsia เขาก็จะมาประกาศค่ะ ถือว่าตรงเวลาเลยค่ะ เขาก็จะเรียกเป็นโซนที่นั่งนะคะ ก็จะมีโซน หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปตามโซนของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเข้าไปด้านในแล้วนะคะ ตอนที่เขาตรวจเขาก็จะตรวจ อ่า boarding pass อีกทีนึงนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนเนาะ ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดูนะคะ นี่ค่ะ ที่นั่งก็จะเป็นแบบ สาม สาม นะคะ เข้าไปเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้เลือกที่นั่งนะคะ ก็ตอนเช็คอินก็เช็คอินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของเขานะคะ มันก็จะสุ่มที่นั่งมาแหละ ของเราก็ได้ ยี่สิบเก้า เลยค่ะ ข้างหลังเลยนะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงแล้วก็นั่งที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย แล้วก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ legroom ของเรานะคะ ก็โอเคค่ะ ก็มีที่นั่งกว้างอยู่ประมาณนึงค่ะ เข่าไม่ติดนะคะ แล้วก็โต๊ะวางอาหารปกติค่ะ แล้วก็มีใบ security ต่างๆนะคะ บอก ก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็เหมือนเครื่องบินทั่วไปเลยค่ะ ก็รู้สึกสะอาดดีค่ะ สะอาดแล้วก็ใบโบรชัวร์ก็ใหม่อยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สำรวจค่ะ ขึ้นมาแล้วก็สำรวจ เราก็ใช้บริการบ่อยนะคะ แต่ว่าช่วงหลังอะค่ะ เราก็คือแบบไม่ได้เดินทางโดยสาธารณะเลยนะคะ ก็จะขับรถส่วนตัวขึ้นมาตลอดเนาะ ครั้งนี้ก็เป็นแบบว่าอีกครั้งหนึ่งค่ะที่จะมาอัปเดตเพื่อนๆนะคะ เราก็มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ ก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ เครื่องบินก็ take off แล้วนะคะ แล้วก็อยู่บนเครื่องบินค่ะ อยู่บนอากาศ แล้วก็ถ่ายให้ดูประมาณนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นั่งติดหน้าต่างเนาะ เราอยู่ตรงกลางนะคะ ก็มาถึงโดยสวัสดิภาพค่ะ ก็มาถึงประมาณ แปดโมง แปดโมงสี่สิบ สี่สิบห้า แบบไม่เลทเลยค่ะ ก็คือแบบถึงตรงเวลามาก อันนี้ก็เป็นสนามบินน่านนะคะ ก็คือจอดตรงลานนี้เลยค่ะ แล้วก็มีบันไดมาต่อเชื่อมทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังนะคะ เขาก็จะแบ่งให้ลงได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้ว แล้ว แล้วแต่โซนเลยนะคะ โซนที่นั่งค่ะ พอเราเข้าไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเกตเลยค่ะ เข้าไปก็คือเชื่อมเลยนะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะ เดินเข้าไปแล้วก็เจอสายพานที่แบบรับกระเป๋าเลยนะคะ ใครโหลดกระเป๋าเนี่ยค่ะ ต้องมารอรับกระเป๋าตรงนี้เลยนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ คือเข้ามาแล้วเจอเลยนะคะ ไม่ต้องไปตรงไหนเลย แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ฝั่ง ฝั่งขวานะคะ เมื่อกี้เนาะ ใครจะเข้าห้องน้ำก็เข้าได้เลยนะคะ แล้วก็ออกมาด้านนอกก็จะมีห้องน้ำอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นลาน เอ่อ เป็นโถงของส่วนของสนามบินด้านในนะคะ ก็จะมีจุดขายตั๋วของ AirAsia หรือว่าจุดเช็คอิน จุดโหลดกระเป๋าของ AirAsia แล้วก็ของนกแอร์นะคะ สนามบินน่านก็จะเป็นสนามบินเล็กๆนะคะ แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็แบบสะอาดสะอ้านค่ะ นี่ค่ะ พอออกมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นนี่แหละค่ะ ป้ายน่านนครนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ ใครจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ที่นี่เขาก็มีบริการเอ่อเหมือนรถสาธารณะอยู่นะคะ ก็จะเหมือนจะมีรถสองแถว รถประจำทางอยู่ค่ะ เขาจะจอดอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคนที่เขามารับผู้โดยสารเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบเหมารถตู้ค่ะ ที่เห็นนะคะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ